ครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับอิตตาต้ายะสป้านะครับ
เกมหลอน
วันนี้เราจะมาดู
เสียงอะไรหลอนในบ้าน
เกมสายบู
เฮ้ยเสียง
เราจะไปโดดร่มกันนะครับ วันนี้ก็มีทีม
อะไรดิ
น้องๆน่ารักนะครับ
โอเคครับ
เชิญครับลุยนะครับ ตอนนี้ ยามว่างๆครับ ก็เลยต้องคลายเครียดกันหน่อยครับทำงานทั้งวันแล้วครับ พร้อมลุยนะครับพ่อแม่พี่น้องพร้อมลุยพร้อมลุย หกสิบเอ็ดวินาทีนะครับ ซ้อมก่อนเดี๋ยวซ้อมก่อน ทดสอบซ้อม นี่เอ้ยคุณเอ้ยเอ้ยผมฟันแล้วเอ้ยเอ้ยเอาไม่ใช่ครับยังไม่ได้เข้าเกมครับพ่อแม่พี่น้อง คุณเอาสุนัขไปกินเจอ เอาสุนัขไปกินเลย โอ้สี่สิบกว่าวินาทีครับต้องลองวิ่งเล่นก่อน ชึบชึบ ชึบ ผมจะเอาอาชีพเป็น สุนัขนะครับเพื่อนเพื่อนเลิฟผมคือสุนัข วันนี้พบกับทีม number one น้องสุดหล่อ ผมเบอร์สองนะครับเบอร์สอง สามสี่โอเคฮะ วันนี้สงสัยน้องๆพี่ๆเขาจะได้แบกผมแน่ๆผมยังไม่มืออาชีพ <laughs> คงต้อง รับภาระแบกผมละงานนี้ โอ้จะไล่นี่แหละนี่แหละ นะครับพร้อมลุย นะครับโอ้ผมดูอิอิตาต้ายาสปะเนี่ยโอ้โหดู นำทีมเป็นผู้หญิงเนี่ย น่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้ว่าน้องเขาจะลงไหน ตามใจอุ้มครับ ผมว่าตรงนี้สวย เบอร์โนหนึ่งเป็นคนนำทีมโดดลงนะครับ ผมชี้เป้าหมายไว้ตรงที่ฮะสีฟ้าตรงผมตรงนี้ ไม่รู้ว่าน้องผมคงจะลงตรงนี้แหละ ของเยอะครับตรงนี้ ลงไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ดูครับว่าใครแบกใครเอ่ย เฮ้ยมีศัตรูด้วยนะตายหาละโดนสอยแล้วเนี่ย ศัตรูอยู่นั่นนะครับลง โหเบอร์โนหนึ่งครับ โนหนึ่งเข้าไปสอยแล้วครับ เก็บปืน น่าจะเป็นปืนลอยนะ เอาไว้ก่อนครับเอาตัวรอดไว้ ตรงตรงนี้จะมีบ้านเยอะ เฮ้ย อะไรนะ มีครับ มีการปะทะกันนะครับ มีการปะทะเกิดขึ้น ทางไหนเอ่ย อาวุธผมยังไม่พร้อมครับ เดี๋ยวนะขอเก็บของก่อน ไม่ใช่ปะทะ น่าจะเป็นการลองปืนแล้วอ่ะ ขออภัยด้วย อันนี้ อันนี้ปืนนี้ไม่ ไม่เจ๋งนะ เราก็ทิ้ง มันเป็นปืนแบบ เหมือนลูกซองอะไรเนี่ย เฮ้ย ใครเอ่ย เฮ้ย ไม่ใช่ นึกว่าใคร จริงก็เป็นจอร์จเองมันนี่แหละ มีคนโดดร่มมานี่หนึ่งคน ผมจะ ผมจะสอยนะครับ อันดับแรก คุณต้องโดนผม ในเมื่อคุณโดดมาในถิ่นผม ตัวผมจะรอด ไหนเอ่ย จงแสดงตัวตนมาเดี๋ยวนี้ ไม่แสดงผมก็ขึ้นมาเก็บปืน เปลี่ยนปืนเลยตรงนี้น่าจะแรง โอ้มีการปะทะกันด้านหน้า เราต้อง เราต้องเป็นสายนิ่งๆไว้ก่อนครับ เพราะไม่งั้นแล้วก็เสร็จ เอ้ายาว <laughs> นึกว่า <laughs> นึกว่า โอ้โห สอยเบอร์สี่ด้าน โอ้โห ขออภัยด้วยเบอร์สี่ เฮ้ย นี่มันโรบินสันหรือว่า อ๋อ สวัสดีครับพี่ สวัสดี สวัสดีครับ ไม่ คุณเล่นปืนไม่เป็นหรอก ไม่ต้องขอปืนจากผม ไปก่อนนะ โชคดีดูแลตัวเองด้วย ระวังด้วย <laughs> นี่นี่นี่ เสื้อเกราะกับยา เฮ้ยเฮ้ย ศัตรูอยู่ตรงหน้าครับ พวกเรา
The airdrop is coming.
ใครมาทำอะไร คุณทำไมไม่บอกผมเมื่อกี้ ยืนอยู่นั่นแหละคุณน่ะ นี่ ตรงไหน สงสัยจะเรียบร้อยแล้วมั้ง เราเรียบร้อยหรือว่าเขาเรียบร้อย มีฮออยู่ตรงนี้นะครับ เอา หนึ่งหนึ่งนำฮอแล้วรอครู ไป อาวุธยังไม่ได้เต็มที่เลยนะครับ แต่ก็ต้อง ไปรับเบอร์สี่ด้วย อย่าลืมรับเบอร์สี่ด้วยนะจ๊ะ เบอร์สี่ข้างหน้าเร็ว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 ไปลุย พวกคุณฝากเข้าบ้านด้วยนะ ยืนอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ ทั้งวันเลย ทั้งวันทั้งคืนเลย <laughs> แล้วก็ขึ้นฮอไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนครับ ต้องดูด้านล่างว่าจะมีศัตรูหรือไม่ กลัวอย่างเดียวกลัวจะโดนหัวปีสอยร่วงเอานะ ต้องดูค่อยๆดูครับ โอ้ลืมเปิดกล้องกล้องหน้าด้วยโอ้โหลืมไป เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเปิดให้ เปิดเปิดดูหน้าตัวเองหล่อๆแบบของตัวเองอ่ะ คลิปนี้ลืมไปขอโทษด้วยเฮ้ย หาปืนตรงไหนวะ เฮ้ยเราไม่ทันเพื่อนละเพื่อนสอยกันละ เราช้าไปอีกละ
Class upgrade there.
มือสี่จัดการไปแล้ว โอเค อัพ อัพน้องหมาของเราก่อน น้องหมาของเราจะได้เก่งขึ้น เรียบร้อย น้องหมาของเราเป็นสีม่วงแล้ว
The airdrop is coming.
ไม่เป็นไรขอเก็บหน่อยนะรอแป๊บโอ้โหของเพียบเลย เสร็จก็ค่อยค่อยค่อยจอบ นี่กี่นัดเนี่ย จัดไปครับ รอสักครู่ รอสักครู่ครับ ตัวถ่วงเพื่อนว่าเนี่ย <laughs> ตัวถ่วงไม่มีอะไร อาจจะเป็นตัว ขั้นเทพก็ได้ <laughs> สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ครับ เพิ่งหัดเล่นเอง เอาละครับโอ้โหเราจะ ทีมเพื่อนๆเราจะพากันไปไหนครับนี่ ไปหาไปหาเห็ดบนดอยไหมไปหาเห็ดบนดอยไหม โอ้โหดู เต็มหลังเลยอะปืนอะหนักหรือเปล่าน่ะ airdrop ครับ น่าจะจัดบอกนี่สักอันนะ จัดสักบอกเลย โอ้ จัดไปละ ร้อยนัดเลย ร้อยนัดปะทะร้อยนัดครับ ปืนสีทองมันจะแรงสุดนะ สีทองร้อยนัดครับสีทอง กับไอ้สีม่วงร้อยนัดเหมือนกันครับมันจะมันครับ มันยิงได้เยอะเลยครับเราไม่ต้องรอจังหวะแบบ ลูกกระสุนหมดแล้วก็มัน มันต้องมาอัพลูกกระสุนขึ้นมันช้าครับมันต้องหลายๆนัดนี่ได้เปรียบเวลาปะทะ มันจะมันกว่ากันครับพ่อแม่พี่น้องอ้าวสงสัยน้ำมันหมดหรือเปล่าเนี่ย อ้าวไปต่อเอาไป เบอร์สามกับเบอร์สี่ไปไหนเนี่ย อ๋อเขาไปเก็บ airdrop กัน แล้วเรามันอยู่ในเครื่องบินทำไมเพื่อ ว่าละเสียเสียเหรียญเสียเสียลุยละ โอ้นี่ จัดทองครับจัดทองหมดแล้วครับวันนี้จัดทองครับ จัดปืนทองหมดแล้วครับ แต่ของไม่ค่อยมีครับวันนี้ จะไปไหนกัน
The airdrop is coming.
ถ้าโดนหัวปีสอยก็ร่วงกันเป็นระนาวอ่ะ <laughs> ผมยังไม่ได้ยิงศัตรูสักตัวเลยนะครับ ศูนย์ตัวอยู่ดี ตอนนี้คนเหลือในในเกมเวลานี้ห้าสิบเจ็ดสถานีห้าสิบเจ็ดคนครับร้อยเหลือห้าสิบเจ็ดห้าสิบหกตายไปอีกหนึ่งเดสมอลเล่ไปอีกหนึ่งเราจะเฮ้ยเห็นไหมนี่เป็นแอคชั่นเขาแอคชั่นเขาเลยเนี่ยแอคชั่นแรกเพื่อนทีมเพื่อนผมฝีมือดีมากข้ามนี้ละเก็บตกตลอดแล้วเราอะ <laughs> ไม่เป็นไรฝีมือเขาไม่ถึงเราต้องยอมเฮ้ยมันเอานี่ดีกว่าวะเหมือนกันใช่ว่าร้อยนัดมันยังไม่ได้ยังไม่ได้ฆ่าศัตรูสักตัวเลยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องตาไม่ดีฮะไม่ทันไม่ทันเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมทีมสอยหมดเลยดูมาดูกันครับว่าทีมของเราจะได้ที่เท่าไหร่หรือว่าจะเดสมอลเล่กันก่อนนี่ครับครับลงลงตรงไหนอ่ะเราลงเขาลงอ่ะอ๋อมีโฮนี่อีกลำหนึ่งว่าจังสั้นของอะไรเลยของอยากได้เลือดเฮ้ยเขาก็ได้นี่แหละจะถอยมานี้ทีมเขาเป็นเขาล่วงแล้ว
The airdrop is coming.
ง่ายมากเราไม่ได้เอาเปรียบเพื่อนนะแต่ฝีมือเราไม่ถึง <laughs> เราก็ไม่ได้เป็นคนฆ่าอยู่ดี
Reloading.
ยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยเห็นรอยเท้าไปทางนู้นเลยนี่นี่นี่เฮ้ยไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนสอยก่อนสอยก่อนนี่ไงโอ้ไม่ใช่นี่แหละผมเอาอีกแล้วเริ่มตาฟางกันแล้วไก่ตาฟางก็ได้นี่แหละสงสัยเรียบร้อยแล้วเห็นทีมเพื่อนตัวเองเป็นศัตรูซะแล้ว
Using adrenaline shot.
ตอนนี้ยอดยอดผู้เล่นเหลือสามสิบห้าสถานีครับเอาแล้วครับเริ่มมันแล้วเริ่มประชิดนะฮะทีมเราทั้งสี่สถานีก็ยังคงชีวิตอยู่ไม่มีผู้ใดได้สูญเสียชีวิตไปเลย เนี่ย airdrop สีแดงๆ มันเป็นการล่อให้เราไปเสียชีวิตครับเนี่ยน่ากลัว ทีมเพื่อนจอดตรงนี้แหละไม่รู้ไปไหน เราเนี่ย อ้าว ไม่หมด โอ้ยเอาให้ดอก ไม่ทันเพื่อนสักทีเลย ตามหลังตลอด มีแต่ ไม่มีไม่เหลือเลย เสียงพระเอกเงียบไปหมดเลยเนี่ย บอกว่าบอกทีมในทีมว่า กรุณาใช้วาจาที่สุภาพ กลายเป็นเงียบหมดเลย ตายห่าแต้ว <laughs> นี่เราพูดคนเดียวแล้วงานเนี่ย เหนื่อยใจจริง นะครับ โอ้โห เนี่ยนะครับ ไม่รู้จะได้เก็บทันเขาไหมเนี่ย มีอะไรเหลือไหมเนี่ย โอ้โห มีการปะทะครับ ไม่มีลองระเบิดแล้ว ยิงเลยเพื่อนเรายิงเลย เป็นวันนี้เป็นทหารกองทัพอากาศครับ อยู่บนฟ้าอย่างเดียว ปกครองน่านฟ้าครับพ่อแม่พี่น้อง ผมยังไม่ได้ยิงใครสักตัวเลยเนี่ย สักคนเลยนะเนี่ย สักสถานีเลย ยังศูนย์เลย ยอดผู้เล่นเหลือ ยี่สิบเจ็ด สถานี โอ้ ยี่สิบสี่นี้ ดูสิ ว่าใครเอาหัวปีมาสอยเราบ้าง อ้าว เฮ้ย แม่งเจ๋งว่ะ ดับอยู่บนดอยมา เขาเรียกว่าซุ่มครับ ซุ่มยิงครับ อืม
ปืนลั่นปืนลั่น
ปืนลั่นปืนลั่น
<laughs>
คนนะครับหาคนนะครับ
คนนะครับหาคนนะครับ
ไม่
ไม่
มา
ต้องอันนี้
ต้องอันนี้
ละน้อง
นะครับ
นะครับ
น้องสุด
นี้หาคนนะครับ
นี้หาคนนะครับ
น้องสุดหล่อมาแล้ว น้องสุดหล่อมาเสียงมาละ สงสัยจะกลัวออกสื่อ บอกว่า บอกว่าจะอัดเสียง ทำคลิป เงียบกันทุกคนเลยทีนี้ ไปแล้วครับ เหลืออีก ยี่สิบห้า สถานี ดูว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่ครับ ดูโดนหัวปีเลย ศัตรูอยู่ด้านหน้าไปละ ผมก็ซัดครับนี่ครับ ได้เป็นตัวแรกของผมครับวันนี้เฮ้ยผมโดนละผมโดนไฟละ ผมต้องมองมัน เติมเลือดอะ นะครับต้องทางชีวิตครับ
First aid kit now.
ไม่ได้หนึ่งไม่ได้เอาเปรียบเพื่อนนะแต่ว่าต้องประทังชีวิตเลย อุ้ยโดนไฟแล้ว โอ้ยสุนัขผมกำลังออกไป ตายละ